และในวันนี้พี่มีกิจกรรมมาแจกสำหรับใครที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิป แล้วไม่มีคนตอบกลับ คนนั้นจะถือว่าเป็นคนที่ชนะไปในคลิปนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนต้องแข่งขันกัน Battle Royale เพื่อเอาชนะ เพื่อที่จะแย่งชิงบทบาทแวมไพร์ทั้งหมด สาม รางวัล พี่ก็จะมารีวิวให้คร่าวๆนะครับน้องๆ ถ้าเกิดว่าใครชนะเนี่ยพี่ก็จะเติมดาวทองให้ แล้วก็ให้น้องๆนะครับไปซื้อบทบาทเอาเอง และเราจะเปลี่ยนชื่อเดิมๆจากที่สวยเป็นตุ๊ตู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 โอเค นี่เป็นชื่อแจ้งเกิดของพี่ โอเค แล้วเราก็จะมาดูว่าเอ่อบทบาทตัวแฝงตัวนี้มันค่อนข้างที่จะพิเศษนะเขารีวิวให้ดูแบบชัดๆเลยว่าบทบาทนี้มันทำอะไรได้บ้าง
Wow, I gotta hurry.
ก็ ถ้าเราฆ่าใครเนี่ยเราก็จะได้ บทบาทของคนนั้นมา
All these good foods expire.
แล้วเราก็จะไปเนียนว่า เอ้ย ฉันเป็นลูกเรืออะไรประมาณนี้ก็จะไม่มีลูกเรือคนไหน เอ่อสามารถที่จะจับเราได้นะครับ โอ้รอบนี้ไม่มีสายเติมว่ะวิมีงัวน้อย โอ้อยากรู้จังว่างัวน้อยบทอะไร ตอนนี้พี่เลงสีเขียวละ เลงไอ้เขียว เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มัวมาแต่มองอย่างอื่น ปิด โอเค เอ้าในลูกเรือ โอเคแอบ มีคนเจอศพ โอ้โห
เอิมชมพูอ่อนครับชมพูอ่อนฆ่าต่อหน้าผมเลย
อ้าวชมพูอ่อน
गेम में डॉक्टर है, रिपोर्ट क्यों किया डेड बॉडी गेम में डॉक्टर?
เอ่อ โอเคชมพูอ่อนไปชมพูอ่อน เรียบร้อย ชมพูอ่อนเกม เกมไปละ ตอนนี้ก็เหลือเราแล้วก็ เอ่อเพื่อนเริ่มทางอีกคนนึงนะครับ เออพี่ลืม เปลี่ยน แป๊บนึงนะขออนุญาตเปลี่ยน setting มาเป็นแบบเดิมดีกว่าโอเคน่าจะได้ละ มาพร้อมล่าเต็มที่บอกเลยใครๆก็แบบ เอ่อพ้นสายตาพี่ไม่ได้แล้วก็ แต่ว่า cooldown ค่อนข้างจะนาน ในระหว่างนี้แล้วก็หาคนไป ตรงนี้มีไหม อุ๊ยเหมือนจะเจอนะ ปาดฝั่งขวาปิดไฟปั๊บ ใครอยู่ฝั่งนี้ตายหมดนะจ๊ะน้องอู้ อืออุ้ยได้หมอ โอเค ดีไงเราเป็นหมอเป็นไงอย่างเฟี้ยวคือแบบฆ่าหมอปั๊บแล้วก็ขโมยบทหมอมา อ่ะเราเป็นหมอนะเพื่อนเราเป็นหมออ่ะดูดูดูให้ชัดดูให้ชัดเราเป็นหมอ ปิดห้องหมอไว้ก่อนเพื่อความเนียน โอเคมีคนกดตุ่มให้ขอบคุณ
ผมจะสีเหลือง ผสมกับสีเออเขา มาเพื่อนครับ
เอิมคือผมเป็นหมอนะ เมื่อกี้อ่ะผมว่าจะลากสีอะไรไม่รู้ไปชุบ แต่ว่า ไอ้น้ำตาลอ่ะมันมันไม่รอเว้ย มันอาจจะเป็นแฝงก็ได้นะ เอาน้ำตาลไปก่อนไหมทุกคน เราเป็นหมอแล้วลากศพจะไปซุปอ่ะ <laughs> ไปซุป <laughs> โอ้ติดอีสานนิดนึงว่ะน้อง
ผมเป็นหมอผมเป็นหมอ
พี่ขอโทษ เราเราไงเป็นหมอเราจะลากศพไปซุปไงรู้จักปะ แต่ว่านายกดปุ่มทำไมนายเห็นเราลากศพจะไปชุบอยู่นี่
ก็เราเห็นสีเหลืองผสมสีขาวอ่ะ
เป็นหมอแล้วนายกดปุ่มทำไม
เออใช่เราเราแบบ
เพื่อนไงเราก็เลยโบด
เรากด นายจะกดปุ่มทำไมเราเป็นหมอนะไปน้ำตาลน้ำตาลลาก่อนไอ้น้องแค่นั้นแหละคือเองไม่รอดแล้วน้ำตาล
เป็นหมอ
เราก็เป็นหมอ
อ้า
เราอะหมอตัวจริง <laughs> โอ้ my god คือแบบ
ดูสแกนตัวอยู่
หมอตัวปลอมไล่หมอตัวจริงออกจากยานไปละ แค่นี้ก็จะไม่เหลืออะไรให้แบบ เอ่อเป็นของต่างหน้านะครับ อุ๊ยหมออ้อยโอ้อยากจะปาดหมออ้อยคูลดาวน์เรายี่สิบวิ เราเป็นหมอนะครับคือ ถ้ามีคนตายปั๊บ คือเราจะสามารถชุบได้ด้วยเลย ดูดิ skill ชุบได้ด้วยอย่างเกรียน อืมไอหมออ้อยอยู่ไหนวะ ตอนนี้ผมต้องการฆ่าหมออ้อย ต้องการมากปิดไฟดีกว่า เออหมออ้อยไปไหน หมออ้อยไปไหน หมออ้อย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  หมอ ไว้แจ็คโอ้หมออ้อยเป็นไว้แจ็ค โอ้ no ปิดห้องปิดห้อง เผื่อมีใครรู้ หวัดดีเพื่อน กูไม่น่าเลย
Nope.
ไอ้ขาวมึงมึงมึงปาดไอ้เหลืองนี่ปาดเหลือง ไอ้ขาวปาดเหลือง no no ไอ้มันจะกดปุ่ม โอเคไม่กดไม่กดไม่กด เราต้องอ้อน อ้อนโอ้ยอยากจะฆ่าเรานะอืมนาน แล้วก็ กดสติ๊กเกอร์รัวๆปาดมันโอเคสวยเพื่อน ให้มันได้อย่างนี้ กดใจให้เลยอะ หิวเลือดโจ๊กเกอร์อะครับ คืออยากกินเลือดโจ๊กเกอร์แล้วก็เลือดซามูไร แต่ที่แบบน่าจะอร่อยกว่าคง คงจะเป็นเลือดหมอ cooldown เราช้ามากแต่ว่าเพื่อนเราก็กดรีเร็วนะอุ๊ยมีคนส่อง ฉันคือทหารผ่านศึก <laughs> skill ดี skill ดีอันนี้อันอันนี้คือดี เอ้ย อันนี้เป็นหมอ สวยสวย คือสีฟ้าไอ้ไม่น้ำเงินเป็นหมอนะครับแล้วก็ไอ้ที่ตายไม่รู้ว่าบทอะไรอะ อีกเก้าวิ จะปาดได้นะเดี๋ยวเราจะเป็นหมอเองเพื่อนโอเค ตรงนี้มีไหม มัน
เราฝากเพื่อนเพื่อนหนู เสียงคงดังแล้วเนี่ย
เอ่อคือผมเป็นทหารผ่านศึกนะ ไม่เชื่อลองมายิงผมได้แล้วคุณจะตายเองหรือไม่ก็มาทำนายผมก็ได้
ผมเคยดูคลิปคุณครับ
คลิปไหนอะครับ
ไอเซน
คุณ
อย่าพูด
จำผิดช่องแล้วหรือเปล่าครับ
ไอเซน ไม่ไม่ไม่คุณคุณคุณ คุณปาดผม คุณปาดผมผมเป็นชมพู
ปาดอะไรครับ
แดงพูดว่าอะไร
คือผมเป็นทหารผ่านศึกแล้วคือคุณแบบอะไรของคุณเนี่ยครับ
แดงพูดเริ่มต้นเกมว่า
ผมก็เป็นทหารเหมือนกันพี่
เออผมก็เป็นทหารเหมือนกับคุณนั่นแหละ
เมื่อกี้สีแดงตอนเริ่มเกมว่าเป็นฆาตกรเดี่ยว
เออ ถ้างั้นเอาไอ เอางี้งั้นก็โหวตไอไออะไรวะไอน้ำเงินไป เออไอน้ำเงินไม่เห็นพูด
เป็นอะไร
กดข้ามมาแล้ว
เหี้ย
เออน้ำน้ำเงินโหวตตัวเองไปด้วยเลย <laughs> โอ้โห โอ้โห คือชิบหายละคือเกือบจะไม่รอดแล้วอ่ะคือแต้มแบบเสมอห่างกันแค่นิดเดียวเหลืออีกแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น เอ็งพูดมากว่ะไอ ไอแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเรื่องอะคือคือแบบมึงพูดเยอะเกินนะเออเดี๋ยวความลับพี่ก็รั่วไหลอะไปบอกอะไรคนดอกคนดังเดี๋ยวก็จะชิบหายกันหมดแล้ว คนก็จะรู้ว่าพี่เป็นบทอะไรอะ <coughs> มีการสปินหนีพี่ด้วยนะโอเคไม่เป็นไรปล่อยไว้ก่อนอุ๊ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ มีสีหนึ่งวิ่งมาในนี้แล้วก็อาจจะ เอ่ออาจจะแบบอันนี้ก็ได้นะ มันอาจจะมุดท่อแล้วก็หนีไปอะ ไม่ได้ปาดอีกแล้วอ่ะ
เราก็เราก็นึกว่าศพอยู่ห้องพยาบาลเราก็วิ่งไปห้องพยาบาลไม่เจอศพ
เราเป็นทหารไอ้ส้มก็เป็นทหาร
ไอเซนไอเซนลงคลิปไหมครับไอเซน
เอ้ยไม่ดิไอ้ไอ้เหลืองเหลืองก็เป็นทหารงั้นก็เหลือไอ้แดงแล้วก็สีส้มเด
ตัวนั้นไอเซนครับลงคลิปไหมครับปาดผมอ่ะคุณ รีวิวตัวใหม่หรือเปล่า
โอ้ตัวใหม่อะไรตัวใหม่ลงไปตั้งนานแล้วจะเล่นซ้ำทำไม
ไม่ไม่ไม่คุณปาดผม ไม่ไอเซนคุณปาดผมไอเซน
คือปาดอะไรเองบ้าเปล่าน้องถ้าเองปาดเองมาแบบมาเองยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงอะพี่ถามหน่อย
ก็ผมสองจอไงพี่
ไอเหลืองแม่งยอมรับเองเลยว่ะกูสองจอ ได้มึงเจอกูไอ้พวกสองจอ คือบอกเลยว่ามีร้องอ่ะบอกเลยเล่นสองจอไม่ชนะ ไอเนี้ยจะเป็นอันนี้กันนะอุ้ยอุ้ยไอหมูหมูทำอะไรพี่กด skill ทหาร ปั๊บ ปั๊บ มันไม่ทำอะไรสักอย่างอ่ะไม่ skill ใส่พี่เลยเลย คือเราเกือบจะได้แบบเห็นอะไรดีๆแล้วนะครับแล้วก็ อืมอันนี้วิ่งมาอืม ปั๊บเนี่ย แดกต่อหน้า เป็นไงล่ะไอ้ดอกแดกต่อหน้าเลยโอ้ ก็ถือว่าเราสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้นะครับจากที่เราแบบโดนสงสัยอยู่แล้วแล้วก็กลับมาชนะได้ โอเคนะครับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็อยากจะพอไว้แค่นี้นะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครั